กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เคาะช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ เริ่มมีความชัดเจนแล้วสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท หลังจากที่ชาวนารอคอยคำตอบนี้มานาน เตรียมชงนบข ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับแอดมินบายดอกหญ้า channel ล่าสุดนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากกรณีมติของที่ประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ ด้านการผลิตครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีความเห็นให้ปรับเปลี่ยนนะคะ เป็นสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวข้าว อัตราช่วยเหลือไร่ละ ห้าร้อย บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ วงเงินรวมดอกเบี้ย สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบจุดเก้าหก ล้านบาทนะคะ เสนอนบขพิจารณาให้ความเห็นชอบต่อไปตามที่รายงานนะคะ ล่าสุดนะคะมีการรายงานเพิ่มเติมว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับข้อเรียกร้องจากเกษตรกรจำนวนมาก ให้พิจารณาถึงเรื่องดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากเกษตรกรรายย่อยของไทยส่วนใหญ่นั้นมีที่ดินไม่เกิน สิบ ไร่ เงินช่วยเหลืออาจจะไม่เพียงพอทำให้นำมาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งจึงได้ข้อสรุปว่าในการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตที่มีศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รมว.เกษตรและสหกรณ์จะเสนอการช่วยเหลือชาวนาในโครงการช่วยสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวข้าวเป็น หนึ่งพัน บาทต่อไร่ ครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่ โดยข้อสรุปดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นเนื่องจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พิจารณาถึงผลประโยชน์ของเกษตรกรเป็นที่ตั้ง เพราะหากช่วยเหลือ หนึ่งพัน บาทต่อไร่ตามเดิมนั้น เกษตรกรรายย่อยที่มีที่นาเพียง ห้า ไร่ ก็ยังจะได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทต่อครัวเรือน แต่หากปรับมาเหลือเพียง ห้าร้อย บาทต่อไร่ จะได้รับเงินช่วยเหลือ สองพันห้าร้อย บาทต่อครัวเรือน ซึ่งคาดว่าจะไม่เพียงพอต่อการช่วยเหลือ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การช่วยเหลือชาวนาในโครงการช่วยสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวข้าวเป็น หนึ่งพัน บาทต่อไร่ จะต้องใช้งบประมาณ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท มากกว่าเดิมที่มีกรอบวงเงินอยู่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบจุดหนึ่งหกสี่ห้า ล้านบาท ซึ่งประเด็นนี้จะต้องมีการขอความเห็นจากนบขอีกครั้งหนึ่ง สำหรับมาตรการข่าวสารเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทก็มีเพียงแค่นี้นะคะและในวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ คือวันพรุ่งนี้หลังจากที่มีการประชุมกับนบขแล้ว แอดมินจะรีบนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในทันที อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ และรบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ